โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะ วันนี้ก็อยู่ผมที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ โอเค ก็ขอโทษขออภัยด้วยที่หายไป ไปนานมากนะครับผม สิบสาม วันเลยไหม หรือมากกว่านั้นนะครับผม ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะว่าก็ อ่ารอ stage วิ่งให้มันจบนะครับผม เออ แล้วก็มาเปิดตู้กาช่ากันนะครับผม ผมจะใช้แค่ตั๋วกาช่าเปิดนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเปิดหมดทั้ง อ่าหก ไอ ดี เลยนะครับผม ไป ไอ ดี แรกนะครับผม จะได้บ้างไหมปึ๊บ <laughs> เออเดี๋ยวเปิด ไอ ดี แรกอ่าประมาณสักเท่าไหร่ดี เรามีอยู่ร้อยตั๋วนะ เราไม่เปิดหมดนะครับผม ผมจะแบ่งเปิดไว้สักหน่อยนะครับผม เดือนหน้าก็ค่อยเปิดอีก อ่าห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหลือไว้ประมาณสักสามสิบแล้วกัน เออ เดี๋ยวไว้สักเหลือไว้สักสามสิบตั๋วกาชาแล้วกัน เผื่อไปเปิด อ่าธาตุแสงมืดเดือนหน้า เผื่อมันเปิดได้นะ ไอ ดี หลัก เพราะว่าเราต้องการแสงมืดไง ไอ ดี หลักนะครับผม แล้วก็เกียร์นะ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่แปดสิบห้า เราโยกมาฝั่งของตัวนี้บ้างแล้วครับผมก็ยังไม่ออกเลยนะ เออ ออกยากจริงๆเลย เออ ขนาดมันมันแบบว่ามีเพิ่มโอกาสมาแล้วแท้ๆเลย เออ ถึงจะไม่ใช่ตู้จับคู่คู่เทพก็ตามเถอะนะครับผม อืม แต่ก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ออกนะ ไอตัวของไอ อ่า หัวเหลืองนะครับผม <laughs> เอ่อ ม็อบมันก็ออกอยู่แล้วแล้วเนาะ มันก็เพิ่มโอกาสอยู่หน้าตู้นะครับผม ผมก็หวังว่ามันจะออกให้แล้วกันนะ มาย้อนกลับเลย ไม่ออกนะเมื่อกี้ ตู้นี้มันต้องออกแน่นอนนะครับผม มาเลยแมปแมปกระพริบตาแล้ว เออยังไง ออกมาแล้วปุ๊บ โอ้โห ดาวินชี <laughs> โอเค ก็เป็นตัวดีอยู่นะครับผม ใครที่อ่าไม่ค่อยมีตัวเยอะนะครับผม ก็สามารถอ่าเอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม เอาเป็นร่างอัลต้านะครับผม มันจะได้ปล่อยตัวเร็วๆหน่อย แล้วก็มาฟาดก๊อปปี้รัวๆกันนะ โอเค เปิดมาตอนนี้ก็ยังบอออกเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย วงการเกม จี เอ็ม มาที่เธอนะครับผม ปึ๊บ อือหือ เหลืออยู่ห้าสิบห้าตั๋ว ไอดีหลักจะได้หรือเปล่าลุ้นกันครับผม เพื่อนๆลุ้นพร้อมผมหน่อยนะ อย่าเพิ่งกอคลิปไปไหนนะครับผม นะครับผม อ่า ลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อย เพื่อนๆบางคนเนี่ย โอ้ บางคนก็เปิดง่ายนะ บางคนก็เปิดยาก แต่ของผมเนี่ย รอบนี้เปิดยากครับผม <laughs> เออ ผมว่าผมเปิดยากทุกรอบเลยหรือเปล่าเนี่ย เออ ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ยากไม่ยากก็ต้องทนต่อไปครับผม มันต้องสู้ครับผม อ่า เราเล่นมาขนาดนี้แล้วนะครับผม ปึ๊บ หนีไม่หนีแน่ไม่แน่นอนเนี่ย ภายภาคหน้าผมอาจจะได้ตัวเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เกียร์เก้าดาวนะครับผม เป็นไง <laughs> แปดดาวมาแล้วพาไปเก้าดาวเลย <laughs> โอเค รอบนี้ยังไงปึ๊บมาเลยหรือเปล่า อึ๊บ บ้าบอ ชิป มาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สองเลยดีกว่านะครับผม อ่า ปะ โอ้โห มา หวังว่าจะออกแล้วกันนะ คือได้มาปุ๊บก็จะดีเลยนะครับผม ถ้าเป็น ไอ ดี แบบมีของครบนิดหน่อยเนี่ย จะได้แบบว่าบัน <laughs> แม็ก อะไรแบบพร้อมเล่นได้เลยอะ ถ้าไปอยู่ใน ไอ ดี หลังๆเนาะ แบบวัตถุดิบไม่ค่อยมีเนี่ย มันก็ มัน มันก็อาจจะไม่ได้ปั้นแม็กอะ <laughs> เออ นะครับผม อาจจะไม่ได้ลองเล่นดูนะครับผม แต่ถ้าได้ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ก็โอเคเลยมา มาหรือเปล่า ไอ ดี สี่ ก็ได้ ห้ากับหก อย่า อย่าเพิ่งออก <laughs> แต่ถ้าออกมาก็ดีเหมือนกันนะ ถ้า อ่า เดือนถัดไป ถัดไป ถัดไป ยังเปิดไม่ได้อีก ผมก็อาจจะย้อนมาปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับผม อ่า ปึ๊บ เปิดมารอบนี้ ปึ๊บ โอ้โห เออ เดี๋ยว ไอ ดี สอง เดี๋ยวจะเปิดเหลือไว้สักยี่สิบตัวกาชาแล้วกัน หรือว่าจะเปิดหมดดีวะ ไม่ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าเนาะ โอเคไป เปิดต่อครับผม ยาวๆเลยในคลิปนี้ เปิดหมดทุก ไอ ดี นะครับผม เปิดตัวกาชานะ อ่า รูบี้ไม่ ไม่เปิดนะครับผม รูบี้เก็บไว้เดือนหน้าอย่างเดียวแล้วนะครับผม เพราะว่าสเตทวิ่งก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะเหลือแค่ อ่า กี่วันอ่ะ หลังจากที่ผมอัดคลิป สิบห้า วันนี้วันที่สิบห้า ก็หนึ่งสอง ประมาณอีกสองสัปดาห์ สอง วันเสาร์นะ ก็สอง สองลีกนะครับผม จบลีกได้สองวัน ไอ้สอง สองสัปดาห์ ก็จะได้รูบี้มาเพิ่มนะครับผม สำหรับ ไอ ดี ผมเนาะ ก็น่าจะพอประมาณแบบว่าหกร้อยอยู่นะครับผม หรือเก้าร้อยอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่มั่นใจนะครับผม แต่ว่าก็ถ้ามันโหดจริงอาจจะพุ่งทะยานเปิดหมดจนได้ครับผม แล้วก็เติมก็ได้ หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นไม่เติมหรอก <laughs> เออ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม ผมก็จะไม่เติมนะครับผม เว้นแต่แบบมันเป็นคอลโบที่ชอบอะไรเงี้ยจริงๆนะครับผม เออ เติมก็น่าจะแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเติมรูบี้นะ เติมเป็นพาร์ท เติมเป็นแพ็คนั่นแพ็คนี่มากกว่านะครับผม นะ โอเค บนนู่นบนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ออกใช่ไหมรอบนี้ปุ๊บ โอ้โห เกลือ <laughs> ให้ตาย หรือว่าจะนำแม่งหมดเลย เออ <laughs> มันไม่มีใครห้ามนะครับผม มันก็มือลั่นไปเองนะครับผม ผมเคยมือแบบทะเลถลายไปจนเกลี้ยงเลยอยู่นะ โอ้โห ตัวนี้ อื้อหือ คือเดือนมันมาเนี่ย ผมไม่เปิด เปิดได้ยากมากเลยนะ แต่พอแบบเดือนถัดไปมาแหม ออกง่ายเกินนะครับผม หรือมันแบบอยู่เฉยๆก็มาเนาะ พวก ranger แบบ แบบ แบบเนี้ย ไม่ค่อยคุ้นตานะครับผม <laughs> ไปครับผม รอบนี้กระพริบตาแล้ว โอเค มาเลยหรือเปล่า ฝือปึ๊บ อือหือ ผมว่าผมเปิดหมดเลยแล้วกัน เออ ไม่ลงไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวหาเพิ่มเติมจาก part ทั้งจาก เอ่อ อะไรกิจกรรมที่มันให้เก็บสะสมอ่ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยเก็บตรงนั้นเอาแล้วกัน โอ้โห ก็ยังไม่ได้นะ รอบนี้ยังไงปึ๊บ กระพริบตาแล้ว ผมจะไม่กด skip นะ เออ ในคลิปเนี้ย หรือว่ากดเป็นบางครั้งนะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะไม่กด โอ้โห ตัว <laughs> เออ น่ากินเคียวนะครับผม น่ากินมากเลย โอเค สรุปไม่ได้นะ ไอ ดี สอง ก็ท้อไปนะครับผม เฮ้ย โอเค เปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สามเลยดีกว่านะครับผม นี่ stage วิ่งจบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปรับของรับตั๋วกาชากัน แล้วก็ไปเปิดหาเลยดีกว่านะครับผม ก็หวังว่านะ ขอร้องเหอะ ออกที่เหอะ ม็อบ <laughs> ไม่เห็นจะออกง่ายเหมือนคนอื่นพูดเลย เออ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน <laughs> ให้ตายสิ อันนี้ผมอยู่อันดับ หมื่นแปดพัน นะ ก็พอใช้ได้นะครับผม อืม ได้ตั๋วกาชาเยอะอยู่ สิบสาม ตั๋วนะครับผม โอเค รับไป อันนี้ ยี่สิบ ตั๋วฟรีจาก อ่า กิจกรรมโคลาโบนะครับผม แชร์รวมนะ อ่า ก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับผม เพื่อนๆ ใครที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผม ก็รบกวนนะครับผม ช่วยฝากกดไลค์ กด subscribe หน่อยแล้วกัน เป็นกำลังใจแล้วบัฟดวงให้ผมหน่อยเนาะ มา ไปเลยครับผม มันต้องออกแล้วล่ะ <laughs> เออ เพราะว่าเพื่อนๆนี่ บัฟดวงให้ผมแล้วใช่ไหม ไปครับผม ปึ๊บ ยังไม่ออก <laughs> โอเค รอบแรกอาจจะเซิร์ฟๆนะครับผม โอ้โห ดอกสองก็ อ่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสิน ไปครับผม อีกสักรอบจะเป็นไรไป เดี๋ยวจะเปิด เท่าไหร่ดีเปิดหมดไหมหรือว่าจะเก็บไว้สักหน่อย เออ ไม่ดีกว่า เออ หรือ อ่ะ ลองคิดดูอีกทีแล้วกัน นะ ลองเปิดไปเล่นๆดูก่อน ไม่ใช่เล่นหรอก เปิดไปจริงๆเลย <laughs> ไป ไหลไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มา โอ้โห เหลือห้าสิบเอ็ดตัวกาชา เกียร์ไม่เปิดหรอก รูบี้ก็มีแค่สามร้อย ก็ อืม ก็คงจะเก็บทันอยู่แหละ สำหรับเดือนหน้าอาจจะได้เปิดอยู่นิดนึงนะครับผม นะ ไอ ดี ไอ ดี นี้นะครับผม โอเค ก็ยังไม่ออกนะ ออกมาเป็นตัวทองเลยเชียว ตัวนี้ละปุ๊บ โอ้โห กระบอง ไม่เอาดี กระบองเพชร เอาตัวดีๆหน่อย ยูฮู มาหน่อย <laughs> เฮ้ย มาเถอะวงการเกม โอ้โห อะไรเนี่ย จี เอ็ม ปึ๊บ หน้ามืดตามัว อาหารไม่ย่อยกระสับกระส่าย <laughs> โอ้โห รู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีเลยแฮะ <laughs> มาเป็นแบบเนี้ยเอาฮึบเนี่ยมันมีแต่ตัวเกลือทั้งนั้นเลยนะ พวกตัวไอ้เจ็ดดาวครับผมแปดดาวก็เป็นตัวแบบดาวแบบเกลือๆน่ะไม่ไม่แบบแบบว่าใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ให้ตายสิอย่าบอกอย่าว่าอย่าว่ามันจะเกลือจริงนะโอ้โห อย่าเกลือสิไม่เอาอ่ะ เฮ้ยมาหน่อย จี เอ็ม เอาตัวดีๆมาหน่อยปุ๊บโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้มันก็เป็นแปดดาวเอาไปให้เป็นเจ็ดดาวต่อโอ้โหเหลือเกิน เดี๋ยวจะเชื่อ สรุปอันนี้นี้จะได้ไหมเนี่ยจะได้กับเขาไหมเนี่ยฮัลโหล ปึ๊บรถแตงโมเอามาทำมะเขืออะไร ไม่ใช่รถแตงโมสิแตงโมนั่นมันแปดดาว <laughs> เออจำสับสนนะแต่ก็น่าจะเข้าใจกันแหละเนาะเออนะครับผมปึ๊บอืมมันไงมาอีกแล้ว คือได้เป็นตัวที่ที่เท่าไหร่แล้ววะไอเจสสิก้าไอเนี้ยเจ็ดดาว เออ แจมแจมมาหน่อยแจมแจมมาหน่อย มาหน่อยเว้ยปึ๊บโอ้โหตัวทองเชียวไม่เอาดิ <laughs> โอ้โห โหดเกินเมื่อกี้ มามาไหลมาแล้วขอหน่อยจัดให้หน่อยปึ๊บม็อบมาจันจีโอไม่เอา <laughs> ไม่มาเสียงสิ้นหวังมาก <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ้นหวังเพื่อนๆบัฟดวงให้แล้ว เออเดี๋ยวไปเปิดดีถัดไปดีกว่าเนาะ โอเคมาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สี่เลยดีกว่านะครับผม มาเราอย่าเพิ่ง ใจท้อครับผม มันต้องมา ไอ ดี หลังๆแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี ก่อนหน้านี้เราเปิด ก่อนเนาะมันก็ต้องได้ใช่ป่ะแต่ไม่ได้ <laughs> ขอหลังๆมาอาจจะได้ก็ได้นะครับผมมาเดี๋ยวขอลุ้นอันนี้ เป็นการแบบเซิร์ฟเซิร์ฟสักหน่อยแล้วกันเผื่อแม่งดูเฉยก็ปึ้งมาดาวเป็นชี่สีทองไม่เอานะโอ้ย <laughs> การ์ด <laughs> โอเค โอเคได้มาก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม ได้ตั๋วกาชามาเพิ่มมาหนึ่งใบนะครับผม โอ้ยอ่ะรับไป เดี๋ยวจะเปิดอ่าน่าจะเปิดหมดเลยก็ได้นะเพราะว่ามันก็มีทางหาตั๋วกาชาเพิ่มอยู่นะครับผมก็น่าจะได้ประมาณสักสิบยี่สิบตัวตัวอยู่นะครับผมก็น่าจะพอแบบเปิดได้เปิดเล่นๆได้ในส่วนของเดือนหน้าอยู่นะครับผมเดือนหน้าก็เป็นเดือนอ่าแสงมืดมานะครับผมแสงมืดใหม่เนาะ ก็ใครคนไหนที่ต้องการแสงมืดก็ ควรต้องเก็บรูบี้แล้วนะครับผมอ่า ผมก็แนะนำเลยนะครับผมให้เก็บรูบี้ตั้งแต่แบบ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเก็บไม่ตั้งแต่แรกๆเลยอะ <laughs> ผมรู้ว่าไม่ได้แน่นอน เออ ถ้าได้ก็มันก็คงมาแล้วล่ะ ถ้าตัวสิบตัวอะไรเงี้ย มันก็คงมาแล้ว แต่นี่เราเปิดไปห้าสิบกว่าตัวไม่ไม่ออกนะครับผม ตั้งแต่แรกๆนะครับผม สี่ทุ่มมันเพิ่มโอกาสมา สุดท้ายมันก็ไม่ออกไม่ให้ไม่ได้ นั่นแหละ นะ ผมแนะนำเลย เก็บเลยดีกว่านะครับผม ไปเปิดแสงมืดดีกว่า นะครับผม ก็คือเดือนหนึ่งเปิดไปเดือนถัดไปก็เก็บยาวเลยเดือนหนึ่ง แล้วก็อีกเดือนถัดไปอีกก็ไปเปิด ต่อเลย หรือว่าใครจะเก็บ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 เลยก็ได้เหมือนกันยิ่งดีนะครับผม เพราะว่ามันจะมีโอกาสแบบ เอ่อ ได้อยู่เนาะ พวกเกียร์ พวกโคลาโบ พวก ranger โหดๆอะไรเงี้ย แสงมืดนะครับผม ก็คือพูดง่ายก็คือเก็บออมครับผม <laughs> เหมือนผมแหละ นะ ไอดีหลักเปิดสุรุ่ยสุร่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ย เปิดตอนหาอนุบิสนั่นแหละ นะ คือเปิดไปทั้ง สองพัน รูบี้อ่ะ ไม่ได้นะครับผม อนุบิสมาได้เป็นบานนักมายากลแทนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างน้อยก็ได้ตัวธาตุแสงมาหนึ่งตัวอยู่นะครับผม อืม นั่นแหละนะ ก็เลย เฮ้ย สองพัน รูบี้ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าผมเก็บมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะถึงได้ขนาดนั้นนะครับผม แบบว่าเดือนหนึ่งก็เก็บ เดือนที่สองก็เก็บ เดือนที่สามแม่งมาเปิดถล่มเลยฮะ <laughs> หายเลยครับผม ไม่ได้หาเลยเลย ก็บ่นแค่นี้พอแล้วกันนะ เออ เปิดมาขนาดนี้ก็ยังไม่ออกเลยนะ เออ ก็แปลกเหมือนกันนะครับผม นะ โอเค ปึ๊บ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 กระพริบตาคายมาปึ้ง แล้วเป็น เป็น เป็นม็อบแน่นอนชัวร์ รอบนี้ปึ๊บ โอ้โห เป็น บราวน์ ลองเปลี่ยนตู้แล้วกัน อ่ะ ตู้นี้อาจจะได้ก็ได้ <laughs> อาจจะแบบ เอ้ย มันหลง เปิดได้ไง อ้า เปิดโดนเฉย อะไรเงี้ย แหม อันนั้นก็คิดไปเวอร์เกิน <laughs> เฮ้ย อาจจะจริงก็ได้ เพิ่มมา มา ไม่มา <laughs> เซ็ง เออ แต่ว่ามาเป็นตัว ranger ใช้งานได้ดีอยู่นะ ไซรี่หมวกแดงนะครับผมเมื่อกี้ นะครับผม ใครที่ไม่มีตัว damage ธาตุไม้นะครับผมก็สามารถปั้นเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ใช้ไปร้อยสี่สิบก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเป็น level max ก็จะ มีแบบว่าประสิทธิภาพมากขึ้น เยอะขึ้นเลยนะครับผม เป็นตัว damage ธาตุน้ำ เอ้ย ธาตุไม้ได้นะครับผม หลีกล่างๆอะไรแบบเนี้ย หลีกทอง หลีกเงินต้นๆอะไรเงี้ยนะครับผม มันสามารถใช้งานได้ ดีเลยนะครับผม เก็บกวาดธาตุ น้ำได้นะครับผม อ่า ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม มันเป็นตัว damage ทั้งสอง skill เลยนะ แล้วก็ทะลุอมตะทั้งสองอันด้วยนะครับผม มันเป็นตัว มันเป็นตัวเดียวด้วยเนาะที่ damage skill ทั้งสอง skill แล้วก็ทะลุอมตะด้วยนะครับผม โอ้ย ก็ยังไม่ออก <laughs> ไอ ดี สี่ของเราจะได้บ้างไหมเนี่ย อ่ะกระพริบตาอีกรอบคลายมาแล้วกลายเป็น ตัวเกลือนั่นไง <laughs> เรียบร้อยเลย ต่อไปเป็นรีอาเจ็ดดาวอะ ไม่ก็ไอ้มูนอะไอ้มูนหนวด <laughs> ใช่ไหมเอาปึ๊บโอ้โหไม่ใช่ว่าลูกเสือเมอรี่ <laughs> เป็นเจ็ดดาวตัวเกลือแห่งนานาชาติโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลย อ่ะ เอาปึ๊บลุ้นมูน ไอตัวนี้ไม่ดีเลยขายทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บไว้เลย <laughs> ข้อหา ออกมาทำซากอะไร <laughs> ฮึบเอ็ดเวิร์ดโอ้ยแต่ละตัว หน้ามืดตามัวเลยครับผมไม่ไหวจริง เฮ้ยหมดแล้วตั๋วกาช่าเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ถัดไปดีกว่าเนาะมันอาจจะได้ก็ได้ เปิดต่อที่ ไอ ดี ที่ห้าเลยดีกว่านะครับผมโอเคหวังว่าจะมาแล้วกันนะรู้สึกเป็นแบบว่า <sighs> รู้สึกแบบ เอ้ย อยากจะกำปั้นอัดใครสักคนเจอหน้าแบบ เนี่ยทุบใส่เลยจะไปมองหาซ้ายมองขวาหาของหยิบมันก็ไม่ได้นะมันมันจะ ต่อยไปมันก็ต้องเสียเงินอะ มันก็ต้องแบบซื้อใหม่อะเออถ้ามันพังอะเออแต่ถ้าใครเดินมาเนี่ยแม่งฟรีเนี่ยต่อยเลย <laughs> ข้อหาแม่งเปิดตัวกาชาไม่ได้ ตัวเจ๋งๆเนี่ยแม่งเปิดไม่ได้ มารอบนี้ ไอ ดี ห้า มาสักเถอะครับผมเดี๋ยวจะเปิดหมดเลยนะครับผมเปิดตั๋วกาช่าหมดเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อตั๋วกาช่าเพิ่มสักหน่อยให้มันครบ จำนวนนะครับผม ให้มันครบห้าใบ โอเคซื้อไป อ่ะโอเคก็ เดี๋ยวไปเปิดเลยดีกว่านะครับผม นี่เป็นหกสิบห้าตั๋วกาช่าโอเคก็มาขนาดนี้แล้วนะครับผมมันต้องออกสักหน่อยแล้วล่ะนะ จัดไปเลยม็อบเลยเปล่าไม่ว่ะ <laughs> บิดลูกโป่งมาก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มือมือเกือบลั่นไปโดนสามร้อยรูบี้นะเออเราอย่าเพิ่งเปิดนะครับผมรูบี้เราจะเก็บไว้ยาวๆแล้วนะครับผมอ่ะเพื่อนๆก็สมควรต้องเก็บแล้วนะครับผมอ่าเพื่อไปเปิดเดือนถัดไปนะอาจจะเปิดหาเกียร์ก็ได้หรือจะเปิดหาเออ ตัว ranger แสงมืด ใหม่ๆโหดๆเจ๋งๆก็ได้นะครับผมนั่นแหละเอาไปเปิดเผื่อมันได้นะครับผม ก็อย่างน้อยก็เปิดได้สัก สองรอบหรือหนึ่งรอบก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะ ก็สามร้อยรูบี้หรือหกร้อยรูบี้นะครับผม ก็ควรที่จะควรที่จะต้องแบบว่าเก็บนะครับผม ผมก็เก็บแล้วล่ะแต่มันเก็บได้แค่นี้นะครับผม <laughs> มีแค่นี้เราก็เปิดแค่นี้แหละนะฮะเออ ฮึบโอ้โหพิโก้เรียบร้อยครับผมมาแล้ว <laughs> ความเกลืออีกสักรอบนะครับผมแต่ว่าเรายังมีความมั่นใจอีกสักเล็กน้อยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์นะครับผมมาเลยดีกว่านะครับผมน่ามาเลยหรือเปล่ารอบนี้มาจึ๊บโอ้โหเมอรี่อีกแล้ว เมื่อกี้เป็นพีโก้อันนี้เป็นเมอรี่ ต่อไปเป็นอะไรอะลีอาเหรอ หรือว่าแดเนียล <laughs> หรือหรือหรือเลียวนาหรือมูน ตัวไหนอีกอ่ะปึ๊บโคนี่คีย์บอร์ด แม่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเกลือแล้วแหละ ออกง่ายเกินนะครับผม มารอบนี้ต่อยังไงปึ๊บมาปึ๊บมาปึ๊บมาโอ้โหไม่มา <laughs> นึกว่าจะมาแล้วม็อบปะโถเอ้ยอ่ะไม่มาก็บอกเป็นอย่างสันโอ้โห อ่ะ แต่ก็ใจลึกๆมันต้องหวังไว้ก่อนเนาะใช่ไหมเพื่อนๆลึกของลึกโอ้โหลึกลึกจนแบบมี เงียบสนิท <laughs> เงียบเลยหรือเปล่าไอดีไอดีนี้จะไม่ได้เฮไหมหรือได้เฮ เงียบเลยไหม <laughs> มืดเลยหรือเปล่าดับศูนย์ไหมไอดีนี้ปุ๊บโอ้โหเป็นกาเอ้ย ได้อย่างชอบเลย ไอไอ ranger แบบนี้อ่ะอืมได้ยากเกิน เออให้มันสุ่มง่ายๆกว่านี้ไม่ได้หรือ เหมือนแต่ก่อนอ่ะที่ผมเคยเปิดได้โอ้โหซ้ำด้วยเป็นไงล่ะ double มาเลย <laughs> double tap เลย <laughs> เออตายตายตาย อืม เดี๋ยวจะเชื่อครับผม เฮ้ยมาเลยไหมปุ๊บเอาโอ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยมาสักทียัดแค่ โอ้ย มาสักทีเหลือจะเชื่อมาเหอะโอ้ยเออขอบคุณจริงๆเออมาแล้ววู้วู้ โอเคมา very good เลย ให้ตายโอเคมาเปิดต่อ ไอ ดี ที่ หกเลยดีกว่า ไอ ดี สุดท้ายแล้วในคลิปนี้สุดท้ายได้เฮอยู่นะ ไอ ดี ที่แล้วนะครับผม ไอ ดี ห้า ได้เฮอยู่ดีใจมากเลยที่เปิดได้ม็อบอย่างน้อยก็ได้ครับผมสองตัวคู่เทพแล้วนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีตัวของไอหัวเหลืองแล้วก็หัวดำนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอ ดี ห้านะฮะโอ้ดีใจมากแต่เสียดายเนาะไม่ได้ ไอ ดี ที่เป็นแบบว่าของพร้อมหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรได้ ไอ ดี แบบนี้มาก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นเป็นการแบบว่าโชคดีแล้วนะครับผมมันจะได้แบบพัฒนาทีมขึ้นให้โหดขึ้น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 ไปอีกอ้ายดีใจโคตร <laughs> ยังดีใจไม่พอครับผมอารมณ์มันยังค้างอยู่นะฮะโอเคก็หวังว่า ไอ ดี นี้จะได้เฮได้บ้างหน่อยก็แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ได้เฮในส่วนของตัวหัวเหลืองแล้วนะครับผมมา เฮ้ยมันมีมันมีสองหัวเหลืองนี่มาผมต้องพูดว่าหัวเหลืองหัวเหลืองเข้มแล้วกันเป็นส้มๆอ่ะเออ <laughs> พูดว่าหัวเหลืองหัวเหลืองคงจะคิดว่าเป็นหัวนี้ไหม หรือว่าเออผมก็พูดไปแล้วนะว่าเป็นคู่เทพนะครับผมอืม ก็คู่เทพอีกตัวหนึ่งนะที่ไม่ใช่หัวดำก็โอเคที่ผมไม่ค่อยรู้ชื่อเนี่ยตัวละครเนี่ยก็ น่าจะพอทราบกันแล้วล่ะเนาะเพราะว่าคือผมไม่ค่อยได้ดู <laughs> อนิเมะ แบบนี้นะครับผมเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับผม คือจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมถ้า พูดตัวละครแบบนี้นะครับผมสังเกตสีผมเอานะครับผม <laughs> กับคู่เทพแล้วก็พระเอกเนาะเรียกเรียกแบบเนี้ย นะครับผม แต่ก็นั่นแหละนะเออ <laughs> ก็หวังว่าจะออกแล้วกันนะ ไอ ดี เนี้ยได้เฮแล้วเออถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรถือว่าก็ อย่างน้อยก็ได้อะ ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งนะในตัวของตัวม็อบ นะครับจัดไปเปิดไปอีกรอบนึงหวังว่าจะได้เฮอีกสักครั้งก็ได้ยิ่งดี มารีบๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าฝนเริ่มจะตกแล้วมืดครึ้มแล้วเนี่ยบ้านผม <laughs> ไปครับผมอย่าเพิ่งตกก่อนนะถ้าตกเนี่ยอัดเสียงไม่ได้เลยนะครับผมตัดต่อได้อยู่แหละแต่ว่า เสียงมันจะดังรบกวนเยอะอัดเสียงไม่ได้เลยนะครับผม โอเคมารอบนี้ปุ๊บ เขย่าแล้วหลับตาพริบตาไม่ใช่หลับตาสิกับพริบตาปุ๊บปุ๊บเหลี่ยมแล้ว แล้วคายในสองตัวม็อบอีกตัวหนึ่งมาปั๊บโอ้โห ไม่ปุ๊บปั๊บให้สักทีเลยนะเออวันตอนจะมาก็มาแบบท้อแท้ด้วยนะเออ ไอ ดี ห้าผม โอเคหวังว่า ไอ ดี หก เออไม่ต้องหวังหรอกเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้แล้วอ่ะเอออย่างน้อยเราก็มี ตัวของคู่เทพแล้วเนาะเออเราต้องคิดแบบนี้เข้าไว้แล้วกัน <laughs> มันจะได้ไม่เสียใจครับผมใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอกแป๊กมาแล้ว ไม่นะไม่นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งฝนฝนอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดอีกสักรอบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> ฝนมาแล้วไม่นะ โอ้โหมาแล้วจริงๆนะครับผม ก็น่าจะได้ยินเสียงกันแล้วแหละนะ เพราะว่ามันคงไม่เก็บอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะไอ้ ไม่อะมันคงไม่เก็บเสียงขนาดนั้นหรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลุ้นอยู่ขอใจเย็นๆฝนผ้าก็ตากอยู่ชิบหายแล้วเดี๋ยวขอเนี่ยไปเก็บผ้าแป๊บหนึ่งนะ โอเคเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหไม่ก็ <laughs> ฝนแม่งตกมาแล้วโอ้โหแล้วจะได้กับเขาไหมเนี่ย เรนเจอร์ มาครับผมมาหน่อยมาหน่อยดีนะยังตกไม่แรงเท่าไหร่นะมันยังเป็นฝนเม็ดเล็กๆอยู่เนาะ แต่ก็ห้ามดูถูกนะครับผมเพราะว่าหน้านี้มันก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆก็อย่าไปเล่นฝนกันเยอะแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะป่วยนะครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค ได้ไหมปึ๊บไม่ได้เหลือสิบตัวกาช่าไปครับผมลุยต่อเลยได้ไหมได้ไหมลุ้นลุ้น <laughs> มาไหมเนี่ย ตัวม็อบ ไอ ดี นี้ มาเลยหรือเปล่าปึ๊บฮิเมะโอ้โหจบ จบจบแล้ว <laughs> เหลืออีกห้าตัวสุดท้ายแล้วอ่ะรอบนี้สุดท้ายแล้วจริงๆจะได้บ้างไหมในคลิปนี้ เราเปิดได้ไอดีแล้วไอดีเดียวแล้วล่ะเราก็ดีใจแล้วแหละนะครับผม โอ้จบกันโอเคขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมบายจ้า ฮ่าเหนื่อย